เอาไหมลูก เผ็ดไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ น้องหวาน แหม กินไหมลูกกิน กินเผ็ด กินเผ็ด อ่ะ เผ็ดนะลูก เอ้ แหม่ บอแบ ค่ะ กินไหมคะ แหม แหม โอ้ยเผ็ด ร้อนเลย
โอ้ยเผ็ด เผ็ด เผ็ด เผ็ด
แหม บ๊ายบายลูก ไปแล้วนะ
เอามือไปไกล No. พริก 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 เผ็ด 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 เผ็ด